ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมโนอึลณัฐรัตน์นะครับ
อ่า ก่อนอื่นเลยนะฮะทำไม เรามีของดีไม่เคยบอกพี่เลยนะฮะ
ผมต้องมีของดีอยู่แล้วที่ผมแบบ จะบอกว่าพกติดตัวตลอดเวลาเลยนะเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห เรียกได้ว่าออกจากบ้านไม่มีไม่ได้
ทีมงาน เราพลาด
แดด
พกออกมาเราพลาดนะ
แดดแรงขนาดนี้โอ้โหต้องให้เมล่าช่วยดูแลคุณแล้วใช่ไหมครับ
แล้วนี่แพ็กเกจให่ม่ล่าสุดเห็นไหมคะมีอะไร
นี
มีน้องโนอึลอยู่หน้าซองด้วยนะทุกคน
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยนะ
ซื้อไม่ซื้อ
ซื้อ จ่ายเลยจ่ายเลยนั่นเองครับก่อนอื่นพี่ขอถามนิดนึงนะครับว่าอยากถามเลยว่าก่อนอื่นรู้สึกยังไงครับที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับของทางแบรนด์เมรานั่นเองครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่แบบว่าเลือกผมก็ขอบคุณพี่เป็ดนะครับที่เลือกผมมาเป็นพรีเซนเตอร์
ก็ ก็พี่บอกแล้วว่ามี10คนก็คือต้องโนอึลคนเดียว
อุ้ย
อุ้ยเท่านั้น
ทำไมเหรอครับ
ก็นี่แหละค่ะปากหวานอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> ปากหวานอย่างนี้แหละค่ะ
อ่า นะฮะ
ดีใจมากๆเลยครับที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวตัวแรกเลยนะครับผม
อ่ะ ครับนะฮะอ่ะแน่นอนพรีเซนเตอร์มาขนาดนี้นะครับเราอยากให้นะครับทางพรีเซนเตอร์ของเรานะครับพูดถึงนะฮะเมราโรสนะครับก็หน่อยว่ามีความพิเศษอย่างไรนั่นเองนะครับ
ก็จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของเมล่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมก็ช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณของคุณนะครับผมเพียงคุณทานวันละเม็ดผิวพรรณของคุณก็จะดีขึ้นชุ่มชื้นขึ้นนะครับลดจุดด่างดำลดต่างๆนะครับแต่ว่าใช้แล้วได้ผลจริงๆนะทุกคนที่ลองทานก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วใช่
ใช่ครับ ครับผม
เมื่อกี้พี่เดินออกไปด้านนอกเขาไม่พูดอะไรเลยบอกพี่เบสกินโรเซ่ของพี่ไปขาวจริงหนูกินไป15ซองอีกนิดจะโปร่งแสงแล้วเนี่ยบอก
ไหมครับ
อ๋อ
สะท้อนแสงกันเลยนะครับ
ทุกคนออร่ามากจริงมีออร่ามากจริงครับที่บอกไปนะผลิตภัณฑ์นะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยแล้วที่สำคัญนะลดเลือนริ้วรอยด้วยนะครับลดเลือนริ้วรอยด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะครับแล้วทำให้ผิวนะครับนุ่มชุ่มชื้นนะครับแล้วที่สำคัญผมเพิ่งทราบว่ามีการ สามารถช่วยลดการสร้างเม็ดสีผิวนะครับ
อ่า
ที่เข้มขึ้นเมื่อเจอ UV ด้วยใช่ไหมน้องเอิญ
ใช่
อ่าใช่
อ๋
ครับผม
ใช่เลยค่ะแล้วก็ลดการอักเสบของสิวได้ด้วย
อ
ใช่ครับ
สำหรับสาวๆวัยรุ่นที่แบบเริ่มมีสิววัยรุ่นนะคะมันก็ช่วยได้ดีได้ค่ะ
ใช่ เรียกได้ว่าซองเดียวคือจบทุกปัญหา
อ่าใช่ค่ะ
ครับ
เมล่าเอาอยู่ครับ
อ่า
ซื้อหรือยังซื้อหรือยังบ้างอ่า
ซื้อแล้ว เสร็จแล้วใหม่เลยใหม่เลยใหม่เลยนะฮะนะครับที่บอกไปครับที่สำคัญคือมีสารสกัดนะครับจากกุหลาบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับจาก
ใช่ค่ะ
และ
ญี่ปุ่นนะ
นำเข้าด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็มีงานวิจัยรองรับด้วยนะคะตัวนี้คือเราจะไม่ได้ขายแค่แบบแอลกูต้าไทโอนธรรมดานะคะถ้าเกิดธรรมดาเราไม่ทำค่ะเราต้องพิเศษค่ะ
ใช่แน่นอนขนาดพรีเซนเตอร์เราก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะฮะเพราะ
ใช
เรียกได้ว่า CEO
ฉะนั้นสารสกัดต้องไม่ธรรม
่
ก็คือพิเศษใส่ใจมาเพื่อทุกคนอยู่แล้ว
นี่ ถูกต้องนะฮะปรบมือให้กับ CEO นิดนึงได้ไหมฮะนี
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
่ แต่ว่าที่ CEO สงสัยอะไรฮะ
อันนี้ <laughs> FC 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 ค่ะ FC พี่โนอึน
วันที่ นะ ฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่
อุ้ย
ดีใจด้วยนะฮะเราต้องชมเฉลี่ยไว้นะฮะอนาคตของเราสองคนนะฮะ <laughs> กลับมาที่ผลิตภัณฑ์หน่อยนะครับได้ข่าวว่าในผลิตภัณฑ์จะมีวิตามินซีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็
ครับผม
จริงๆวันนี้ค่ะก็นอกจากว่าจะมีงานพิเศษแล้วเราก็จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่2ตัวด้วย
ครับ
ฮะก็จะเป็นตัวเมล่าซีแล้วก็เมล่าอัมบราค่ะอีก 2ตัวก็จะเป็นตัวสีส้มกับสีแดงไม่แน่ใจว่าเห็นหรือยังหน้างานเมื่อกี้
อ๋อ ครับ
น่าจะมีคนเห็นมาแล้วนะครับ
ซื้อหรือยังคะ
ซื้อแล้ว
เอ้ย
คือวิตามินซีเนาะ
สองตัวนี้เลยค่ะ
คุณเบนเนาะวิตามินซีเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะก็คือช่วยการกระตุ้นสร้างคอลลาเจนนะครับแล้วก็อิลาสตินนั่นเองครับในชั้นผิวแท้นะค่รับซึ่งสำคัญมากๆนะฮะชะลอความแก่นั่นเองนะตอนนี้เราไม่
ดู สองตัวนี้เลย ใช ค่ะ ใช่
มีการพูดถึงอายุแล้ว
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะไม่มีเนาะอายุคือทุกคน18 ปีนะครับบริบูรณ์แค่นั้นก็สตาร์ไปแล้วนะครับ
แต่เมื่อวานนี้ครับผม
เนาะเนาะนั่นเองนะครับ
แล้วก็มันเสริมภูมิคุ้มกันด้วยนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะคือมลพิษมันเยอะมลภาวะเนาะในประเทศไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแย่สุขภาพร่างกายของแต่ละคนก็รู้สึกว่าโรคภัยไข้เจ็บก็เริ่มมาเยอะขึ้นนะคะแล้วก็เราก็เลยทำตัววิตามินซีมาเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง
ครับ อืม
ส่วนตัวอัมบราเนี่ยบอกก่อนว่ามันเป็นตัวที่ช่วยปกป้องผิวนะคะจากรังสี UV ต่างๆเพราะว่าประเทศไทยแดดแรงแรงมาก
ใช่ครับผมเรียก
อืม
เพราะฉะนั้น
ได้ว่า
กินคู่กันนะคะมันจะดีแบบดีมากๆส่งผลดีทำให้แบบว่าร่างกายเนี่ยแข็งแรงผิวพรรณสดใสไปด้วย
ใช่ เหมาะสำหรับแบบคนที่แบบไม่มีเวลาดูแลตัวเองด้วยเนาะก็เรียกได้ว่าซองเดียวก็คืออยู่เลยนะค่
ใช่ ใช
นะ
รับผม
ใช่ค่ะไม่ต้องกินเป็นกำมือเลยค่ะแค่นี้คือจบ
ฮะนะครับ
ใช่ขาว
เลย
จบเลยนั่นเองครับ
สว่างโปร่งแสงกันเลยนะครับผม
สว่างผลแสงนะที่บอกไปครับด้านในยังมีส่วนผสมของกลุ่มกรดอะมิโนด้วยนะครับที่บำรุงนะครับผิวขาวกระจ่างใสนะครับมีทั้งหมดถึง3ชนิดด้วยนั่นเองครับนั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าใครที่อยากจะดูแลตัวเองแต่ไม่มีเวลา นี่เลยเพียงแค่นี้เลยจบ
เอาเมล่าไปเลยใช่
ให้เมล่าดูแลคุณสิครับ
ครบเลย
ใช่
นั่นเองนะ
หรือจะให้ผมไปดูแลคุณก็ได้นะ
ได้ได้เนาะเนาะเนาะพร้อมเนาะพร้อม อ่ะได้ ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวสแกนไลน์เลยนะฮะ QR code เข้าด้อมเลยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวมาถามด้วยนิดนึงครับพูดถึงนะครับเคล็ดลับ how to การกินอาหารเสริมนะครับไปร้านนิดนึงนะครับว่าปกติเนี่ยนนมีเคล็ดลับยังไงในการทาน
จริงๆแล้วเพราะด้วยผมที่แบบอาจจะไม่มีเวลาที่แบบมาดูแลตัวเองเนาะก็กินจริงๆกินวันละเม็ดก็ได้ใช่ไหม่ก็คือแบบทำให้แบบกินวันละเม็ดช่วงที่แบบคุณว่างหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่ค่ะ เพราะว่าของเรามันเป็นสูตรเข้มข้นเลยแคปซูลเดียวคือรู้เรื่อง
ใช่ครับผม รู้เรื่องเลย
คือเดียวรู้เรื่องเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
อ่า
7 วันเริ่มรู้สึกว่าผิวมันจะเริ่มลื่นเริ่มใสขึ้น
อ่า
สว่างขึ้นนะครับ
ได้
ใช่ค่ะ
ผม
เลยนะฮะ ตอนนี้คิดอยู่ว่าต้องซื้อกี่เซตนะฮะเพราะว่าต้องหันมาดูแลตัวเองแล้วจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่าขึ้นเลข3แล้วดูออกใช่ไหมฮะอุ้ยดูออกเลยใช่ไหมฮะเลข3แล้วจริงๆนะฮะเลข3แล้วจริงต้องดูแลจริงนะครับอ่ะอย่างที่บอกไปครับวันนี้ครับเราได้มาทราบถึงครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แล้วก็รวมถึงข้อมูลของผลิตภัณฑ์แล้วนะครับแต่ว่าช่วงภาคบ่ายจะมีงานพิเศษนะครับกับ
อ่า
Magical of Mera X Noeul ถามนิดนึงครับว่าจะมีความพิเศษอะไรบ้าง
งานอะไรนะครับ
ฮะ
ล้อเล่น
ช่วงบ่ายมีความพิเศษอะไรบ้าง
<laughs> เอาก็จริงๆ
spoil นิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ครับผมจริงๆต้องบอกว่าพิเศษตั้งแต่ CEO ของเราแบบตั้งใจทำงานนี้ขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเรียกได้ว่าลงทุนมากๆ
โอ้ ย
ดูจากเวทีแสงสีเสียงคือแบบ
เนี่ย น้องของขวัญกดแล้วค่านมอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวพี่
อ่า
เพราะจัดงานแบบยิ่งใหญ่เลยค่ะบอก
จะไปให้นะครับ
ยิ่งใหญ่
เลยว่า
เดี๋ยวพี่จะไปหาที่บ้านนะ
ยิ่งใหญ่เลย เออ
นี่ นะฮะ
นะครับก็จริงๆมีความพิเศษมากๆเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าจะเป็นการ
นะครับ
perform ต่างๆ ที่แบบทั้งผมแล้วก็พี่ๆแดนเซอร์ทุกคนก็คือตั้งใจเตรียมมันออกมาให้ดีที่สุด
ครับ
ถึงเวลาซ้อมมันจะมีจำกัดแต่ว่าเราก็เต็มที่ให้มันแบบออกมาดีที่สุด
แต่น้องตั้งใจมากๆเลยนะคะอยากจะบอก FC ของน้องนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตารางซ้อมเนี่ยแค่2วันแต่น้องขอเพิ่มอีก1วันเป็น3วันเลยนะคะเพื่อที่จะให้งานเนี่ยออกมาดีที่สุดเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อปรบมือปรบมือฮะปรบมือ มีการขึ้นสลิงไหมฮะ <laughs> เดี๋ยวเขาต้องลุ้น
อาจจะไม่มีสลิงแต่อาจจะแบบว่า เนาะ
นะ
ไม่พูดดีกว่า
ผม อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำใช่ไหมฮะคุณเป็ดนะฮะแต่ว่า
มันใช่มันขนาดนั่งดูแล้วพี่นั่งแบบอย่างนี้เลยคือแบบโอ้โห
โอ้โห
เราอวยหรือเปล่า
อย่างนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปสนุกด้วยกันอย่างแน่นอนนั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้มี SMS ถามผมมานะแล้วผมก็อยากรู้นะครับถึงนะฮะคุณเป็ดนะช่องทางการจัดจำหน่ายของผลิตภัณฑ์นะครับของแบรนด์สามารถซื้อที่ไหนได้บ้างฮะ
ค่ะ ก็จริงๆตัวแบรนด์เมล่าของเราเนี่ยค่ะแทบจะมีทุกช่องทางเลยค่ะแค่ search คำว่าเมล่าเท่านั้นแหละค่ะขึ้นมาแบบเต็มเลยค่ะทั้ง Facebook โดยเฉพาะ TikTok TikTok นี่คือแบบว่าเกลื่อนเลยค่ะเมล่าคือจุดกำเนิดมาจาก TikTok เลยนะคะแล้วก็มีทั้ง IG Twitch ทุกอย่างมีครบทุกช่องทางจริงๆค่ะแล้วก็ซื้อที่โนอึลก็ได้นะคะ
เรียกได้ว่าทุกช่องทาง
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้
อ่า
เดี๋ยวไปส่งถึงที่เลยนะครับ
อ่า
นัดรับได้นะคะ
อ่า
เออนัดรับได้ค่ะ
10 ลังพี่เอา10ลังเลยคนเดียว
อุ้ย ได้
<laughs> อะไรนะฮะ สองละหมื่นทำไมครับค่าจะส่งแพงจังเลยนะ <laughs> โอเคนะครับอ่ะสุดท้ายนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้ทางนะครับคุณเพชรครับฝากถึงผลิตภัณฑ์นิดหนึ่งครับ
ก็ฝากเมล่านะคะทั้ง3ตัวเลยนะคะทั้งตัวแอลกูต้าไทโอนะคะเมล่าโรเซ่นะคะแล้วก็เมล่าซีแล้วก็เมล่าอัมบราแล้วก็ตัวเมล่าที่เป็นวิตามินน้ำชงด้วยนะคะก็เน้นดูแลผิวนะคะให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยดูสวยขึ้นมั่นใจขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยดูเด็กลงด้วยนะคะแล้วก็มั่นใจในทุกๆวันค่ะแล้วก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วยฝากด้วยนะคะฝากสาวๆทุกคนในที่นี้ด้วย
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะ
แล้วก็ฝากพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะเพราะว่าคนนี้ขายเก่งมากอยู่ตรงไหนก็ขายให้ตลอดเวลา
อ่า
จริงๆแล้วเป็นเซลล์ครับผม
เป็นเซลล์ใช่ไหมฮะ
ส่วนนักแสดงเป็นอาชีพเสริม
<laughs> เนี่ยสุดท้ายนี้อยากให้โนอึลนะครับฝากถึงผลิตภัณฑ์นิดนึงครับ
ครับผมยังไงก็อย่างที่บอกนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลตัวเองนะครับผมยังไงก็ฝากเมล่าช่วยดูแลคุณได้นะครับผมดูแลได้ทั้ง7วันเลยดูแลตลอดไปเลยก็ได้นะครับฝากอุดหนุนเมล่าแล้วก็ฝากเอ็นดูพรีเซนเตอร์คนนี้เยอะๆหน่อยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเป็ดแล้วก็คุณโนอึลด้วยนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ